สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลัส วัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขสังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโข จตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนม หาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัมเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยานุนามยัมปิเยนะภวะ ภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะคาถาเพยสายามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภระวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระ หังสุอัฏฐโคตาเทวตา ภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐสุง เอก มันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติ เกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะ อิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลคันติปัน ทิตาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาลีคังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อาภา อาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคะนิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติ อัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุ ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมัทธานังอะระหัน โตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสนิปติตาเอหุง เอเหสุงเสยถาปิไมยหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสนิปติตาภาวสิ สันติเยเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมะนะสิกาโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติ โคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจา สิโลกมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริขภรังป หิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวินวิลาภโยปัญจสเตยัตวาวาเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ อาตปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมานุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตาริงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวาวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิ กันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคีราหิอนุปุป ภโส สัตตสหัสสะวะยักขาภุมมากาปิลาวัฏฐาวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหมาวาตายาขานานาตาวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สาตาขิ ลาติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมธรรมานาอภิกามุงวิคุนังสมิติงวนัง อิเจเตโส ลาสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมธรรมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสสานิเวสนังปุยโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิ ลุปาสติคุมพิโรราชคหิโกโสปาขสมิติงวานังปุริมันจติสังราชาทัตตรัโทปะ สาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตาปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาปราอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังทันขีนันจะทิสังราชาวิรุโหตปปสาสติกุมภาหันทานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทิ นามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิทัสสะตัสสะภหาโว อินทานามามหาภระอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปะ ตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาภระอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโททักขิเนนาวิรุฬหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจุจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัทังสุวะเนกาปิราวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากุวันจานิกาสถามายากุเรนตุเวเรนตุวิภูจวิภูโต สหจันทโนกามาเสโทจะกินุมันมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคั คันทัพโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพารุสิสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัญชสะชกากัมพรสตาอาลาอาคูปายาคา สหยาติพิยามุนาทตลัทธาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหา นาโคโสปาคะสมิติงวะนาง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชา ปักขี วิสุทธจักขุ เวหายาสาเต มานะมัชฌะปตา จิตตาสุปันนา อิติเตสะนามัง อภยันตทา นาคราชานะมาสิสุปันนะโต เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจานิหิ อุปัตวะหะยันตานาคาสุปันนาสรมะ สรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญจามหาพิสมาอสุราเทธานะเวคสาเวปะจิตติสุจิตติ จะปหาราโทนะมุจี สหสตัญจะภาริปุตตานังสเพวเวโรจนามะ กาสันเนยหิตวาภาริงเสนังราหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโช วายโยต ทาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสันสิโนเทเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาตันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตาวะอาคูมันทวาลาหกาวาสูนังวาโส วาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโวทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยาสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชลมาขิสิขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุปผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะ อเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวสเววะเนสิโนทัสเสเตทัสสกากายาสเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวัน นาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัฏฐคู หารายโยเทวาเยจโรหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสันสิโนเททัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกกาสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารัคชามิสกาจะยาสันสิโนทะ นะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทะสัทธากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิตาเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายะสันสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะ อาสวา นิมานารติโนอาคูอาทาคูปารณิมิตาทเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมาคีลังโอคาตินนะมานาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสักหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิ ติงวนัง สหัสพมาโลกานังมหาพรหมพิธิทติอุป ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสันสิโส ทัสเสทะอิสราอาคูปเจกวาสวัติโนเตสัญ จามัชโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถพันธทะลาเคนะพันธมุถุโวสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุนจินทะโกจีนังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาวะวะวาวคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนลาเตมาสเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตาลาคีปกามุงเนสังโลมัมปีอินชะ ยุงสพเพวิชตะสังฆามาพยาติตา ยสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapārānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. อากาสัปปะพะตะวะนะ ภุม คังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคล ภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทนักขัตตยักษ์ นักขัตตยักขะภูตานังปปะขะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวนักขัตตยักขะภูตานังปปะขะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวนักขัตตยักขะภูตานังปปะขะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันต วาเตสังอุปัตตเว สิบหก บทภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นา นวคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะ หีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะ โย ธัมมัง ตัตถะ ตัตถะ วิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทธา มะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิกขโต ขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแล ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด บทอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรัง อนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิง อนะตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณัง อนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัม หิ กัมมะทายาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ